บันทึกความจําวันนี้ที่23สิงหาคม2535 <c oughs> แต่ก็จะพูดของเรื่องวันที่22สิงหาคม,ม2535 <c oughs> เป็นการบันทึกความจําถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ เมื่อวันที่2สิงหาคม2 5 6าวันนั้นเหนื่อยมากเพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียงต้องทำธนานัตด,ด้วยต้องบันทึกเสียงด้วยบันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยพร่างกายไม่ดีแต่พอนอนไปตอนพักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่างานที่จะต้องทำมีอยู่หรือไม่หลังจากนั้นพาคิดถึงเรื่องงานเสร็จก็เริ่มจับอนาปานุสติกรรมฐานตั้งอารมณ์ไม่สบายเพราะจับอนาปานุสติพรมให้ใจเข้าไม่ทันจะให้ใจออกจิตก็เริ่มเรียบมาจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง พราะว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ให้ไปสนักงานผมก่อนท่านเป็นเสียงขอาพยายมก็หันไปตามเสียง,งท่านพยายมกับานายบัญชีท่านมาทั้งสององค์ตะวันเมื่อวันที่จี๊สองนี่แปลกท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศมีเสด,ดามีรองเท้ามีตรเเร็จ แล้วพราวเป็นยักษ์สวยสงงามมากคำถามนั้นว่าจะมีเรื่องอะไรหรือท่านบอกว่าไปเขาแล้วกัน <c oughs> ไปที่นอนแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไร <c oughs> ก็ตัดสิ้นใจตัวไปตามท่านพอจะก้าวเดินเครื่องแต่งกายเก่าก็หายไปก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาวเพชรก็สีขาวขาวล่วนหมดแถวพาราบญยับก็เดินตามท่านัญยายมก็ทำนายบัญชีไป <c oughs> เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่านก็ปรากฏก่ามีเทวดายืนสองแถวคอยรับเห็นจะรับพญายามลัาชีมากกว่าเก็จะเป็นนาย ถ้เทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทํางานเพียงการแต่งตัวเต็มยศหมดขั้นเดินฝ่าฝันก็นณาเทวดาไปแล้วมองเห็น้างหน้าเป็นโรงวิธีใหญ่ความจริงที่นั่นเป็นในบริเวณเขาไม,ม,มายของปัญญยมเป็นโรงวิธีใหญ่สวยสดงามมากเป็นสีทองสีทองผสมแก้วกว้างขวางมาก แล้วก็มีแท่นแก้วประสมทองตั้งอยู่กลางแล้วก็มีเก้าอี้แก้วประสมทองตั้งอยู่เรียงรายก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเราก็นั่งอยู่ที่เขาอี้ทองเขาเขาอ,อ,อ,อี้ทองประสมแก้วเมื่อพระยายมท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้วก็ถามว่าไม่เห็นนีอะไรนี่ เฮ็เมยจะห้องว่างๆ้าออะไรวะท่านอะไบอกว่าวันเดียวก็มีพอท่านพูดจบก็ปรากฏว่ามีเทวดาอาฟ้ามาเกินกว่าแสงคนที่รู้ว่าเกินกว่าแสคนก็ยาญมท่านบอกญายญมก็นาบัญชีจะบอกว่าวันนี้เทวดากับนางฟ้ามาเกินกว่าแสงคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วนสีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้วแก้วขาวมานั่งอยู่เบนนง่นก็แปลกใจว่าเรื่องที่จะเจะ้าปมปชมเทวดาก็ปรากฏวมีอยู่แล้วที่เทวเทวสภาแต่ว่าที่นั่นมีการแต่งตัวหลากสีตามบุญบารมีของตน แต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นสีเดียวกันหมดเป็นสีขาวหมดก็คิดในใจว่าเทวดาพวกนี้คงจะเป็นเทวดาชั้นยามาเพรนึกท่านี้ธารมญายมต้องบอกว่าใช่เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อเมื่อถามว่าเทวดาจะมาทําไมท่านกะมองไปที่เทวดา ก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับเพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆหม่เพิ่งเกิดวันนี้เองเพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์ถ้านอกจากนั้นก็เป็นเทวดารุ่นเก่าก็ถึงว่าเทวดาพวกน,นี้มาจากไหนบ้างก็มีเทวดาหลายท่านเพราะผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุน,นัขของท่านเทวท่าทรงพวัชปานแล้วก็อัดฟัดโพแต่นั้นว่าเทวดาสุน,นัขขอโทษสุนัขที่ไปเกิดเป็นเทวดามองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ที่แปลว่าที่ถ่ายไปแล้วนะเขาเกิดเป็นเทวดาเขาแต่งตัวที่ทุกขาล้วน เ่งแปงสวยสดงดงามมากก็ถามเทวดานั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระผู้ทรงังอง,ง,งค์ก็ถามว่าบวชมาทำไมผมต้องการอนิสงส์บวชรัครับก็าถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคนทําไมจึงไม่บวช แกก็แต่ว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่างแกก็ถามว่ามาเป็นน้าไ,ไปเป็นเทวดาได้ยังไงทายัางไงถึงเกิดบนสวรรค์ได้ในเมื่อไม่บวชธกก็แต่ว่าใสายบุญเล็กน้อยผมเป็นคนมีกําลังใจไม่แน่นอนการภาวนาก็ไม่แน่นอนการบูชาพระก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไมมแน่นอนหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อนั้นเวลาภาวนาก็เช่นเดียวกันเวลาภาวนาภาวนาไปจิตมันพุ่งส่้างก็เลิกทําบ้างมันจะทาบ้างมาทํากันจริงจังตอนป่วยใกล้ลจะตายที่ตอนป่วยครั้งนี้พระองอันดับแรกมีการอืดเสียดที่ท้อง แล้วก็เจ็บที่คอคือนน้ําก็เจ็บคืนข้าวก็เจ็บในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนคืนกินนึกในใจว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกขอย่างนี้ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคนก็มันนึกถึงนิพพานตั้งใจภาวนาว่าพทุทโธ เคยอ่านหนังสือประวัดิพระปานี้ท่นเขียนให้ใช้คำวนาวพุทโธก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่สิทธาภาวนาไปพนาไปโรคก็คเริ่มขึ้นในที่สุดก็ตา,ายพอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวยเครื่องแต่งกายสวยทัศม,มีสวย แต่ว่าสมีก็ดีวิมานก็ดีเครืงแต่กายก็ดีสวยสู่คนที่เคเคยทำบุญบวตพระไม่ได้ก็ถามว่าในชีวิตหนึ่งที่คนเขาบวตพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างหรืเธอก็บอกว่ามีแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำบุญชัดทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาททั้งบ้างสองบาทบ้างสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างสักแต่ว่าให้ไม่ได้ตั้งใจทำบุญฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดีร่างกายก็ดีนิบายก็ดีจึ่สช่วยสดช่วยงามคนไม่เท่าคนที่เขาเคยเมีนสงบทพระเขอยากแจ้ท่านจัดการบทพระองระองค์หนึ่งก็เลยไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดีความดีมีเยอะเขาบวชพระแต่งของคนก็ตั้งใจทำบุญทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เคยประโยชน์ไม่มีศรัทธาทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญเราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตั้งใจเป็นอโนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น การทำเพิ่มเป็นการเสียไม่ได้จใจฉันช่วยฉันไม่ช่วยหรอกเพราะเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้วเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศาไมจะไม่ฟังพญาย,ยมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับเพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปิม,มานแล้วก็มาที่นี่ถามว่าสององค์มีความต้องการอะไร ที่สององค์ก็ตอบว,ว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอถ่าทำไมจึงไม่อยากขอคงคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้จะเด้บอกว่าฉันจะให้ทําไมความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคนเขาก็บอกแล้วว่าทําบุญอย่างนั้นทำบุญ,ญอย่างนี้มีสมแบบท่านมีสมแบบนี้แต่พวกเราไม่เอาไม่เอาคัน ึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่าก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ทําบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ท่าก็บอกว่าบุญที่ผมทำมีมหลายอย่างแต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผินเช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละขอทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทําบุญเท่ากับถึงพระประปาบุตรพระมาบอก,กบุญก็ทําประเภทเสียไม่ได้แล้วต่อมาในวันพระเขาไปไวัดกันก็ไปกับเขาไปทาประเณีพระให้สินก็รับแต่ว่าไม่ได้รักษาสินกลับมาบ้านก็ทาบาปทําเดิมวันนี้ไม่ละวันพระบางทีก็ไม่บเว้น เร้วท่าอกเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นสาก,การอย่างนี้มันควรจะไปนรกทำไม,ถ,ามาถึงได้มาเป็นเจวดาก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปานที่ท่านเขียนแต่ว่าผมไม่เคยรู้จักจุกจ้กจักตัวท่านจะมานขอร้องพระยายมบอกอยาจกจรู้จักตัวถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เขาบอกก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตงุงใกล้เชียงตุงนี่มันเลยเชียงรายไปทำเดิมมีอาชีพอะไรก็บอกมีอาชีพทุกอย่างแม้จะขายผิงก็ขายเฮโรอีนก็ขายแต่รักวัรักไายไม่เป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่จริงก็มีกุศลอยู่บ้างมีพระท่านไปดูด,ดง ทั้การแนะนำให้ใช้ควาวานาเพราะไม่ต้องลงทุนมากเพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วยท่างก็ไม่อยากจะให้ใครเพราะทรัพย์สินหาได้ยากถ้าใช้การเป็นคว,าวานาและบชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนผงก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำว,าวานาเป็นปกติแต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งเพียงเก้านาทีสิบนาทีก็เลิกจิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นน้ว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌานแค่แค่อุปจาระสมาธิแต่ก็เอารณมแน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึงบางวันก็ทำมาไว้ก็ไม่ทำไม่แน่นอนนักนี่พอตายมาก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าแป็นอาการในนทรงอกเป็นโรคในทรงอกคือเป็นฝ้นผีในท้องผีที่กอดเขาเรียกว่าวันโรคมเมื่อวันโรควันถามหามันมาพบมันก็จักกินกินยาสมุนไพรมันก็ไม่หายให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะตังไม่มีมองเข้าเงินก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปีแต่ว่าจะโรคนี้มันดีอย่างหนึง่งคืออารมณ์มันมันมันไม่รบกวนอารมณ์มันไม่มีทุกขเวทนาม,มากเป็นจะเพียงว่ากําลังกายไม่ดีแล้วก็สั่นทรงตัวไม่ดีแต่ว่าจิตใจดี เดินไปนไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอเลยไม่เป็นที่สังเกตของคนถ้าถามว่าเวลาจะตายอาการเป็นยังไงแล้วไอ้วันที่แล้วก็ขณะที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุโทโธพุโทโธอยากจะไปหาท่านที่วัดท่าสงก็ไม่มีกระตังไปเลยใช้นังสือประวัติของพระปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านจะกลมเสริมทั้งซื้อเล่มอื่นอ่าน,นก็ไม่ชอบใจชอบใจในั้สซื้อประวัติของก่อพานเห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้นก็อยากจะเที่ยวบ้างก็เป็นัว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยวเพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนักแต่เวลาป่วยนี้รู้สึกว่าขยันภาวนานหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้าหนาทีสิบนาทีถ้าไม่ถึงบ้างในที่สุดวันจะตายอาการใหม่มันเกิดขึ้นนั่นคืออาเจียนเป็นโรหิตอาเจียนเอามาเป็นกระถนกระถน,น,ถนสองกระถนกว่าหมดแรงหมดแรงก็นอนใจสัน่นเล็กๆๆ,ๆลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครต่าเพียงเข้ามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ทุกคนมองเห็นก็น่าเสียคิดว่าคราวนี้คงจะตายแน่หมอก็ไม่มีมีหมอไม่กันแต่แต่สตังไม่มีเพราะว่าแถวนั้นมีแพทยศาสตร์พานิ์มากแพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อยก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพรนั้นก็ไม่ถูก ในจุดภาวนาไปภาวนาไปก่อนจะตายเห็นพระเห็นภาพพระพทธรูปลอยอยู่ข้างหน้าก็ดีใจว่าเราเห็นพระหลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกายที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่านท่าน,นังหลายตอนนั้นทุกเวทนามันจะบรรเทามันจะไม่มีทุกเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏอาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏใน,นด้านจิตใจจิตจิตสงบภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌานก็ตายอีตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตักวาตายแล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่มันรู้สึกต่เมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ร่างกายสุ้อมเห็นเลือดในกระโถนสองกระถนเสร็จก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนีนสายนี้สกปรกเราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเสร็จเราทนทุกเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเสร็จร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกโซโคร มันมีน้ำเลือดตำเหน่งน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีกมาดูร่างกายใหม่ก็รู้สึกมีร่างกายเบาทั้งตัวสวยมีแก,วก้วประดับสวยแก,วก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมดเพื้อเสื้อผ้ากขาวขยับก,กายก็เขา,าก็ขยับตัวก็เบาก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าเกิดปเป็นเทวดาไปไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นยาาชั้นยาม,าน,ยามานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมดพอเข้านวิมานเรียบร้อยแล้วกาลังดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มากที่ประสมบัติก็มากสวยสดงดงามบริมานขาวสวยมีบริเวณกว้างนั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาทเราจะดีกว่าน,นี้ถ้าว่าในขนาดเดียวกันก็มีเสียงบอกว่าเวลานิพะยายมกับนายบัญชีสั่งจัดวิมานเป็นพิเศษเพื่อรอรับเทวดาใหม่วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีจึงดำมาถ้าเขินไปชาจะไม่ทัน ถ้าว่าตามปฏิฤตยิยองดำไม่จะไปเทวสภาเสมอทุกวันเมื่อฟังข่าวว่าฤาษียดงดำก็ดีใจว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่านไม่เคยรู้จักหน้าท่านเห็นแต่น้องสือของพ่อปานอ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจมากจึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ขอรับ พระสาวอีกองหนึ่งถามว่าต้องการอะไรองค์ที่สามองค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอกบอกแล้วท่านก็ไม่ทําให้เจอหันมาถามองค์ที่สองบอกว่าเมื่อกี้นี้ไม่อยากบอกจะบอกได้จะไม่ทำหรอกบอกก็ไม่ทําให้เพราะาพระเจ้าปฏิเสธอยู่แล้วาทุกวันพระเจ้าทำประเทศจุู่แล้วที่เทวสภา อยากจะได้อะไรองค์ที่สามองอยากจะได้สังฆทานถ้าสังฆริมาณใกล้เขาถวายสังฆทานเป็นปกติที่ท่านไปซอยแสงลมบงังเขาว่าถวายที่วัดตังมีมานของเขาใหญ่มากแล้วก็สวยมากแสงเขาอมีมันแสงสว่างมากตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวยแสงสว่างก็มากกว่าขอผมเยอะ เมาก็อยากจะให้ทันถวายสังฆทานให้เขาเลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอกเมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดีทำไมจะไม่ทำแกก็ตอบว่าผมเป็นคนจนครับรก็เลยบอกคนจนทำไมจันวายสังฆทฐานไม่ได้ถ้าเราไม่มีเงินเข้าข้าวเท่าสวยเท่าหนึ่งทปีไม่มีกับข้าวเครื่สัก,ก้อนหนึ่งเพื่อเป็นกับกิน กถวายในหมู่คมพระไม่ต้องมาตั้งท่าถวายไหว้วันนีมา,านี่านมายังมันเตีไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมดเอาไปถวายพระที่วัดพระจะมีเกินสี่องค์พระตั้งแต่สี่องค์ไปเขาถือเป็นสังฆทานเท่านี้มันก็เป็นสังฆทานถ้าทําไมต้องรองเงินมากๆแกก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนํา ว่าถาวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์ละสองเถากับข้าวหนึ่งเทา่าแล้วก็ขนมอีกหนึ่งเทา่าข้าวุกอีกหนึ่งกระมังให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไปจึงจะเป็นสังฆทานนี่ผมพบทายกงโง,ง่แบบนี้ผมก็เลยงอกับทุกงอกับทายกหงวโรากับทายก ป็นว่าการถวายสังฆทานเนี่ยมาทําไมต้องใช้มากใช่ไหมพระไม่บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มากถ้ามีน้อยทําน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตงังก็ข้าไปในวัดบอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตังนี่เท่านั้นก็จะมีอนานิสงส์สังฆทานแกก็บอกว่าน่าเสียดายเลยถามว่าพระพุทธเจ้าคือประเทศสิทธวสภา,าถ้าทําไมจึงไม่ฟัง พยาย่าโยบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดเหมือนกันครับเพิ่งเกิดวันนี้ทั้งหมดสามองค์ที่มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวเพิ่มเต็มไปหมดเป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างแต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้วเคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้วก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นแล้บอกมาพระองค์ก็พอนม,มือบอกว่าเต็มแล้วครับฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้วพระเจ้าเทศฟังง่ายเ้าใจง่ายปฏิบัติง่ายผมทําได้ทุกอย่างครับเทวดาสามองค์ก็บอกว่าผมก,ก็อยากเห็นพระพุทธเจ้าบ้างทำไมจะได้เห็น ก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องของท่านฉันบังคับท่านไม่ได้ฉะนั้นในเมื่อผู้แถงนี้ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าโอสถทั้งมาประทับที่พระท่านสูงท่านไปกราบท่านทุกคนก็กราบเมื่อกราบท่านเสด็จมาบอกว่าเทวดาทั้งหลายท้าถาคตมาในพญาเทศสงเคราะห์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล,ล้วรู้สึกว่าดีมีสภาพระวระดีมากเวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิมรัตมิกลายสว่างกว่าเดิมก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ที่เครื่องเครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับนั้ไม่สดวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่เั้นทั้งเต่าและใหม่จงฟังเทศ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายการเป็นเทวดาการเปนนกข้าวบนสวรรค์ไม่เป็นตลอการตลอดสมัยก็ต้องมีตายไปที่สุดโน่นรกถ้าอยู่ใกล้เราเห็นนรกไหมทุกองค์บอกว่าเห็นจะ่รลืมว่าทุกองค์ยังมีบาปถ้าว่าเทวดารุ่นเก่าที่ฟางเทพไปแล้วตัดบาปได้แล้ว มีกําลังเหนือบาปแต่สามองค์นั้นยังมีกําลังไม่เหลือให้ตั้งใจคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามอย่างนึกไว้อย่าให้ขาดว่าเรามีความคารพและการต่อไปตั้งใจรักษาศีลแล้วก็โน่นนิพพานถ้าที่ขึ้นข้างบนเห็นสภาพวัตถิพานใสแจ๋วเห็นชัดเจนหมด เคยนั่งอยู่เคยเดินอยู่เคยทำอะไรอยู่เห็นหมดทิพย์ทิพย์พันไม่ได้ที่มีความสุขมีวิมานอยู่องละองวิมานหนึ่งหลังหนึ่งวิมานครับพระพระอรหัรรนต์งองค์ไม่ปนกันถ้าต้องการรฏิพันธ์ในตัดสินใจแบบนี้ว่าการเกิดปมนุษย์มันเป็นทุกข์ก่อนที่จะตายเราก็ทุกข์ขณะที่มีร่างกายดีอยู่เราก็ทุกข์เพราะการงาน เราไม่ต้องการมนุษย์เป็นเทวดาก็ดีจริงแหละแต่ว่ามันดีไม่ได้นานไม่ชาก็หมดเพราสนาบาร,รมีเราไม่ต้องการอีกเราต้องการพระนิพพานทุกเดียวทําใจได้ไหมเทวดาทั้งสามองค์บอกทำใจได้แล้วขอรับดีใจเหลือเกินที่มาพบพระพุทธเจ้าถ้ากราบลงสามครั้ง พราะน้ว่ามาถึงเวลาพระเจ้ากวลาครับอาตมาก็กลับฮายาโยก็เข้าที่พักเทวดาทั้งหมดก็กลับกลับแล้อไม่กลับก็ต้องกลับเพอเวลามันหมดธรรมดา,ายาโยงอัตบัิษัทท่านผู้ฟังท่านผู้อ่าน,ท,าน,านที่เป็นการบันทึกความจําจําไม่ได้แล้วก็บันทึกไวเพื่อว่นหน้าเพื่อใครก็ต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ ถ้าว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก,ก่อนร้อความสุข,อขอสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พลผล,ผลจงมีเดีบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี